ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับครับผม ก็วันนี้เป็นวันเกิดนะครับแล้วก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาอวยพรวันเกิดผมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับ ก็เมื่อวานนี้ผมแบ่งเป็นโปรไปครับเป็นโปรวันเกิดผมนะวันนี้ครับ อ่าห้าตัวนะครับ ห้าตัวก็หมดเลยครับหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ อ่า มัน มันถูกมากๆนะครับ สายเลือด นะครับที่ทำกับราคานะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดนะครับผมก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี ที่ ติดตาม ในในช่องผมนะครับ ก็ มัน หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวเนี่ยมัน สิบใบแดงนะครับรวมค่าเบาะ ถามว่าได้อะไรไหมมันมันไม่มันไม่ได้นะครับเพราะว่า บางคนอยู่ ภาคอีสานอยู่ไกลๆไม่ใช่อำเภอเมืองเนี่ยมันค่าส่งเนี่ย ค่าค่าเบาะมันหกร้อยนะครับ หกร้อย ถามว่าค่า ค่าตัวเขาอะอยู่แค่ สี่สี่ร้อยนะครับ ตกละสี่ร้อยไม่เกินก็ สี่ร้อยบ้างห้าร้อยบ้างไม่เกินเนี่ยครับ ถามว่าตัวผู้ตัวเมียนะ ระยะเวลา แรกเกิดจนถึง เจ็ดเดือนนะครับ มันก็กิน เท่ากับตัวผู้เลยครับมันกินข้าวเท่ากันนะครับ แล้วก็ผมมาแบ่งแบบนี้ครับเหมือนก็ เอาสิ่งที่ดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับก็คือเอาเอาของของหัวให้เลยครับก็คือเอา ที่เกิดจากหลังบ้านแท้ๆนะครับให้เลยครับก็คือ แต่ว่าห้าตัวเนี่ยครับลูกค้าต้องสุ่มนะครับ ผมไม่ผมไม่มีเวลาถ่ายรูปให้พี่ๆเพื่อนๆดูก็คือ สุ่มไปนะครับ ในห้าตัวเนี่ยครับแต่ว่ารับรองว่า ไม่ขี้เหร่นะครับสวยทุกตัวนะครับแล้วก็ หน้าตาเนี่ยนะครับสวย สีสัน เงาวับครับเขียวเงาวับครับ ดำมืดแล้วก็ ปราศจากโรคภัยก็คือแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่ครับ ก็เอาของแบบนี้ให้เลยก็คือ ที่มันเกิดมาจากหลังบ้านนะครับก็คือเกิดมาจากแม่พันธุ์หลักๆทั้งนั้นเลยครับ เกิดมาจากแม่แก่ๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็พ่อ หลักๆที่คุมฝูงก็คือเจ้าจรวดนะครับ ก็คือเอาอย่างนั้นให้เลยแต่เป็นรุ่น หกเดือนเข้าเจ็ดเดือนนะครับบางตัวก็เจ็ดเดือนอย่างเงี้ยครับ แต่ของผมก็แบ่งให้ไม่เกิน ห้าตัวนะครับเพราะว่า มันมีน้อยมันมีน้อยแล้วก็ผมมาจัดโปรแค่ แค่ห้าตัวเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยครับ ผมแบ่งเป็นโปรวันแม่แห่งชาติไปแล้วครับก็คือสิบสองสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยครับ มันก็เลยเหลือเหลือชุดสาวๆเนี่ยนะครับเหลือไม่กี่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็คือจะแบ่งแต่สาวๆนะครับก็คืออายุประมาณ เจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนเนี่ยเป็นหลักนะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับกับพี่พี เอฟ ซี ที่ ถามหารูปถ่ายนะครับผม ผมไม่มีเวลาถ่ายรูปให้ได้จริงๆนะเพราะว่า ผมติดงานหลายๆอย่างแล้วก็ มันเหมือนกับผมทำเนี่ยเหมือนกับ เป็นสุ่มไปครับเป็นเหมือนเป็นโปรสุ่มนะครับ เป็นโปรสุ่มแล้วก็ ลูกค้านะครับก็คือมั่นใจได้เลยว่าเป็นสายที่บ้านผมแล้วก็เป็นลูกพ่อจรวดนะครับ ส่วนจะให้ถ่ายรูปรายละเอียดอะไรนะครับไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมก็จัดส่งทั้งหมดมี ห้าตัวนะครับห้าตัวเดี๋ยวก็จะเดินทางตอนเย็นๆนะครับ กลางคืนเนี่ยพอเขาเข้าเล้าประมาณสัก หกโมงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะคัดนะครับจะคัด แต่ผมก็เล็งๆไว้แล้วครับว่ามีตัวที่มีตัวที่ผมเห็นเห็นไปแล้วล่ะว่า มีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะคัดตัวที่แข็งแรงแข็งแรงมาห้าตัวนะครับแล้วก็ สุ่มให้พี่ๆเพื่อนๆเลยครับ ก็มีคิวแรกอ่ะมีพี่ท่านหนึ่งอ่ะนะครับ จัดไปสองเลยครับ จัดไปสองสองตัวเลย นะครับแล้วก็ ไม่ถามหารูปถ่ายเนี่ยผมก็ ต้องขอขอบคุณมากก็คือเขาเชื่อใจผมนะครับ ก็คือซื้อ เขาอุดหนุนผมมานานนะครับแล้วก็เราก็รู้ใจกันนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจผมนะครับ ทำลักษณะแบบนี้นะครับทำลักษณะแบบนี้เนี่ยครับผมไม่ ไม่กล้าเอาของที่ไม่สวยหรือขี้เหร่นะครับให้กับลูก พี่ๆเพื่อนแน่นอนนะครับ อาจจะคัดของสวยๆให้นะครับ ผมทำออกมาเนี่ยครับเพาะออกมานะครับบางตัวนิ้วเก อกคด นะครับปีกแคปนะครับปากบิดปากเบี้ยวอย่างนี้ครับ ผมลงเข่งมาเลยนะครับก็คือ มันโตมามันมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ กินหลายร้อยเป็นพันนะครับ พี่เพื่อนๆลองไปคิดดูได้เลยเพราะว่าข้าวเปลือกข้าวโพดพวก อาหารลูกไก่อะไรเงี้ยมันแพงนะครับค่าวัคซีนนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียมันก็กินเท่ากันนะครับกินเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวเมียมันจะกินน้อยกว่าตัวผู้นะครับมันกินเท่ากันนะครับ แต่เวลาขายนะครับเวลาแบ่งนะครับมันจะ สวนทางกับตัวผู้ก็คือ ตัวเมียเนี่ยนะครับผมจะแบ่งถูกกว่าตัวผู้นะครับ ก็คือไม่ดีครับผมก็ยอมยอมที่ว่าโละลงเข่งเลยครับก็คือ ผมแบ่งลงแบบชั่งกิโลไปเลยครับ คือให้พ้นไปเลยนะครับ แล้วของที่ดีเราก็เก็บไว้นะครับตัวไหน แม่หลักๆลูกหลักๆนะครับแล้วก็เห็นฟอร์มเห็นอะไร มัน โชว์ลีลากันในฝูงอย่างนี้ครับ โชว์ลีลากันในฝูงเราเห็นแล้วเรา เรามันมันเข้าทางแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ว่าเราเราต้องการเราก็เก็บไว้นะครับแต่อันไหนที่ว่า เห็นกันในฝูง ไม่ผ่านครับ สมมุติว่าไก่รุ่นๆนะครับ เขา ประลองยุทธกันในฝูงนะอันนี้ผมพูดอ้อมๆนะครับแล้วพูดตรงๆไม่ได้นะครับ เอาเกิดเขาประลองยุทธกันในฝูงตีหยาแม่ครับตีหยาแม่แล้วก็ ลองชั้นเชิงกันนะครับ ถ้าไม่เก่งถ้ามันไม่ดีครับเชิงชนไม่ดี ดูแล้วตีไม่ไม่เข้านะครับ ไม่ใช่ไปแค่ชุดนั้นนะครับไปถึงแม่เลยนะครับก็คือ โละยันไปถึงนู่นเนี่ยครับรุ่นยายเขาเลยครับ ไปถึงขนาดนั้นนะครับ ก็คือ ไม่ได้โละชั้นเดียวก็คือ สมมติว่าชั้นนี้อ่ะมองแล้ว ขี้เหร่นะครับมองแล้วไม่สวยนะครับ ไปถึงชั้นแม่ชั้นยายเขาเลยครับไปอย่างนั้นเลยครับโละทิ้งเลยครับ อ่าผมก็ เพราะไก่ชนนะครับต้องใจถึงนะครับใจถึงแล้วก็ ต้องมีใจเป็นกลางนะครับ อันไหนที่ไม่ดีนะครับ ถึงพ่อแม่มันจะเก่งยังไงสายเลือด ร้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามันตัวเองถ้าตัวมันไม่ดีนะครับก็ จัดการนะครับแล้วก็คัดของที่ เห็นนะครับคุณภาพเอาไว้นะครับ ไม่ต้องเชื่อในสายตาคนอื่นนะครับก็คือ ให้เราเชื่อในสายตาตัวเองแล้วก็ มีใจเป็นกลางนะครับอันไหน ผ่านก็คือผ่านอันไหนไม่ผ่านก็อย่า อย่าหลอกตัวเองว่าผ่านนะครับอันไหนไม่ผ่านก็คือโละครับ แล้วเราจะเพาะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เลือดจะนิ่งค่อนข้างที่จะสูงนะครับ อย่างน้อยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ของผมผมกล้าพูดว่าผมเลือดนิ่งถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ผมมี มาตรฐานของผมครับก็คือ ดีนะครับ ผ่านตาเราแล้วก็ ลูกค้าไปแล้วมันมันตอบโจทย์นะครับ ถามหารุ่นน้องรุ่นอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยครับโอเคเลยนะครับ ถ้าไม่ดีนะครับเรายอมลบไปเลยครับอย่าไปเสียเวลานะอย่าเพราะ เพราะว่าค่าใช้จ่าย มันแพงนะครับเพราะเราไม่ฟาร์มใหญ่ฟาร์มโตนะครับ ฟาร์มเล็กอะครับถ้าเรา ยืนหยัดเรื่องเรื่องคุณภาพนะครับ รับรองว่าไปได้นะครับรับรองว่าว่า ไปได้ไปรอดนะครับแต่ถ้าเราเป็นฟาร์มเล็ก เราไม่มีการโปรโมทที่ดีนะครับ เราไม่ได้ออกแบบซุ้มใหญ่ๆนะครับเราไม่ได้ออกสนามแบบซุ้มใหญ่ๆแล้วเรา ไม่ดีนะครับบวกไปด้วยนะครับมันจบเลยครับมันขาย มันไปไม่ได้อัตโนมัติเลยครับแต่ถ้าเรา เป็นฟาร์มเล็กนะครับแต่คุณภาพเราดีนะครับสามารถส่ง ลูกไก่ของเรานะครับ เข้าซุ้มใหญ่ไปสร้างชื่อช่างช่างเสียงนะครับ มันก็สามารถต่อ ต่อยอดเชื่อมโยงไปถึงรุ่นน้องนะครับ รุ่นน้องๆของมันได้ ต่อไปนะครับ ของผมอย่างนี้นะครับ ก็คือของผมเนี่ยครับพ่อแม่ เก่งนะครับ ลูกออกมาไม่เก่งเนี่ยนะครับผมโละเลยครับไม่เอาเลยครับทิ้งเลยนะครับรู้ว่ามันไม่เข้าก็ต้องโละนะครับ เพาะจนนิ่งนะครับพอมันเข้าปุ๊บนะครับ เราก็มาทำ inbreed นะครับทำ inbreed แล้วก็เก็บสายพันธุ์ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนมันไม่ผ่านไม่ มองแล้วมันไม่ ไม่น่าจะรอดนะครับก็คือต้องโละอย่างเดียวนะครับโละทิ้งเลยอย่าไปเสียดายนะครับ อย่าไปเสียดายเพราะว่า มันถ้าเราไปเสียดายแล้วเราเพาะออกมาเนี่ยครับ มันมีค่าใช้จ่ายมัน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 ใช้เวลานะครับ มันก็ เสียหายตรงนั้นไปเสียทั้งเวลาเสียค่าเสียทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ ก็รับรองว่านะครับไอไอชุดห้าตัวเนี่ยครับที่ว่าชุดโปร เป็นโปรวันเกิดผมเนี่ยครับรับรองว่าสวยทุกตัวแล้วก็ เป็น สายเลือดเหล่ากอที่ใช้ได้เลยครับก็คือ แม่เขานะครับเป็นสายเลือดที่ว่า ให้ลูกรุ่นพี่มามีผลงานนะครับ แล้วก็พ่อก็เป็นพ่อจรวดจริงๆนะครับ เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ อยากได้ แม่เป็นมีเชื้อญี่ปุ่นนะครับส่วนพ่อเป็นพนัสนะครับผมก็จัดให้นะครับ ครับแต่ว่าต้องบอกพี่เขาก่อนว่า พ่อญี่ปุ่นนะครับหรือสายญี่ปุ่นนะครับมันมีสีแดงเนี่ยนะครับ หลายตัวก็จริงนะครับแต่ว่าสีแดงผมผมไม่เคยเหลือเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนชอบนะครับมีแต่คนอยากได้นะครับผมเองก็ไม่หวงนะครับ ก็คือ ไก่คอกหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีสีแดงสีดำปะปนกันมาเพราะว่า ยีนเด่นยีนด้อยมัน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 ก็จะมาเป็นบางตัวนะครับ ตัวไหนยีนเด่นติดพ่อก็จะเป็นสีแดงนะครับตัวไหนยีนด้อยยีนด้อยก็จะติดทางฝั่งแม่นะครับเป็นสีดำนะครับ แต่รับรองว่านะครับถ้ามีเชื้อพ่อญี่ปุ่นนะครับ แล้วแม่ไก่ตัวเนี้ยนะครับ มีสายเลือดของความเป็นแดงนะครับ ตัวเขาเองเป็นยีนด้อยนะครับแต่แต่รับรองว่าเวลาให้ลูกมานะครับจะเป็นยีนเด่นนะครับเพราะตัวเองนะครับตัวเขาเองเป็นยีนด้อยนะครับ จะให้ลูกมาเป็นยีนเด่นนะครับ รับรองว่าจะมีแดงๆออกมาแน่นอนนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องนะครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่อวยพรวันเกิดนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับขอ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 บพระคุณ นะครับจากดวงใจนะครับ ครับสวัสดีครับ